Gaya hidup cara Muslim, kerana Islam itu lebih daripada agama, cara hidup Muslim di seluruh dunia semuanya iman kepada kitab Al-Quran. Bagaimanapun gaya hidup Muslim di setengah tempat telah mencerminkan kepada kebudayaan asal mereka yang tidak bercanggah dengan agama Islam, seperti Muslim yang tinggal di wilayah bahagian selatan negara Thai. Cara hidup Muslim Melayu di selatan, kebudayaan Melayu. Cara hidup Muslim di selatan mempunyai identiti yang menarik dengan kebanyakan menerima pengaruh budaya Melayu bermula dari bertutur dalam bahasa Melayu tempatan, guna huruf Jawi hingga kepada penggunaan empat faktor di dalam hidupan harian mereka. Makanan. Sama ada makanan untuk hidup harian maupun makanan musim perayaan.
คอนเซปต์ของอิสลามก็คือผู้ชายก็ห้ามเห็น ตั้งแต่สะดือยันหัวเข่า ส่วนผู้หญิงก็เห็นได้แค่ข้อมือกับใบหน้า ทีนี้ การแต่งกายที่จะทำให้เป็นสากลขึ้น มันเริ่มมาจาก สุลต่านของมาลากา ที่กำหนดเป็น เสื้อมาลายูสากลที่เป็นเป็นเสื้อแบบจิกกองอุไซกระดุมห้า ห้าเม็ด อันนั้นก็คือแทนหลักการอิสลามห้าข้อ หรือถ้าอีกอันนึงก็จะเป็นแบบคอกลมกระดุมเม็ดเดียว จะเป็นแทนเตาฮีดเป็นหลักศรัทธาพระเจ้าองค์เดียว ในชีวิตประจำวันถ้า ของ สุภาพบุรุษก็จะเป็นผ้าโพกหัวเนี่ยก็จะเป็นผ้าเลปัสไกเลปัสนะครับผม เสื้อก็จะเป็นเสื้อกุรง เสื้อกุรงแบบผู้ชายนะครับเป็นคอกลมแล้วก็กระดุมเม็ดหนึ่ง ใส่กับสโรงหรือใส่กับผ้าปุญชบตองนะครับ ของสุภาพสตรีก็จะเป็นผ้าเรียกกันว่าเสื้อบานงนะครับเสื้อบานงแล้วก็เป็นเข็มเข็มกลัดสามชิ้นเป็นกระซองแล้วก็เป็น ผ้าที่เอาไว้คลุมหัวแล้วก็สวมกับสโรง สโรงนี้จะเป็นปาเต้หรือเป็นบาติกเขียนมือแบบโบราณเลยครับผม
ถ้าเราพูดถึงสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นนะฮะมันก็จริงๆมีลักษณะที่คล้ายๆกันเลยฮะคือทั้งตั้งแต่ ในในเซาท์อีสเอเชียในในอุษาคเนย์นี่มีลักษณะที่ร่วมกันหลายๆอย่างเช่นการยกใต้ถุนสูงการใช้ วัสดุที่เป็นไม้ค่อนข้างเป็นหลัก เรือนของคนมุสลิมในสามจังหวัดภาคใต้ที่จะต่างกับเรือนพื้นถิ่นของที่อื่นตัวที่เราสังเกตได้ง่ายว่าเจ้าของเรือนเนี่ยเป็นมุสลิมหรือเป็นพุทธก็คือ เรือนของมุสลิมจะมีบันไดข้างหน้าและข้างหลัง ซึ่งเป็นบันไดที่แยกระหว่างชายหญิง คือเวลามีแขกผู้ชายที่มาที่บ้านเนี่ยมาที่เรือนเนี่ยผู้หญิงจะขึ้นด้านหลังบ้านแทน และการประดับตกแต่งเรือนเนี่ย ลวดลายเนี่ยมันก็โดยความเชื่อที่ที่ที่อิงมาจากศาสนาอิสลามอีกเช่นกันว่า เราไม่มีการแกะหรือแกะหรือวาดลวดลายที่เป็นรูปสัตว์ ลายที่เราเห็นบนบนเรือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายพฤกษชาติลายที่เป็นเครือเถาของต้นไม้ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของลวดลายที่ใช้บนสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นในสามจังหวัดเนี่ยที่เป็นของมุสลิมนี่ก็คือการใช้ตัวอักษรจากคัมภีร์อัลกุรอานเข้ามาประดับนะซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อตรงที่ว่าแน่นอนเลยว่ามันเป็นสิริมงคลแน่ๆใช่ไหมฮะ อย่างมัสยิดมัสยิดเนี่ยก็มีนะแต่ว่าก็จะเป็นองค์การที่อีกแบบหนึ่ง ในขณะที่ ลาย calligraphy ในลายลายอักษรวิจิตรบนเรือเนี่ย ก็จะมีตรงเหนือประตูทางเข้าเป็นหลักเนี่ยฮะ
Bidang kesihatan. Orang Melayu Muslim masih mewarisan membuat ubat dan menyembuh penyakit secara tradisional. Pengubat dinamakan Tok Bomoh. Masing-masing mempunyai kepandaian tersendiri seperti mengubati penyakit biasa, sakit tulang dan pelbagai detoks. Mengeluarkan bisa dalam tubuh. Ini adalah sebahagian saja dari cara hidup orang Melayu Muslim di wilayah sempadan bahagian selatan yang masih lagi mewarisikan budaya lama seiring dengan hukum-hukum Islam mereka beramal dengan sesuai dan indah.